ทุกคนนี่อีกช่องหนึ่งค่ะอันนี้เป็นช่องที่1นะฮะซึ่งเราจะต้องบอกต่อให้โลกรู้เรามาอยุธยาหลายต่อหลายครั้งแต่เราไม่เคยมาย่านเมืองโรตีสายไหมอย่างแท้จริงค่ะเพราะว่าโรตีสายไหมนี้ขายไปทั่วประเทศทั่วไทยแต่ที่นี่เป็นหนึ่งเดียวที่ทำเลเยอะที่สุดดูที่ติดหลายร้านมากแล้วก็ร้านที่ปังที่สุดเลิศที่สุดต้องบอกนี้เลยค่ะโรตีสายไหมบังหมัดแสงอรุณทุกคนดูสิดาราออกส่งออกสื่อนะฮะประชาสัมพันธ์บอกต่อให้โลกรู้ว่าอยุธยากรุงเก่าเมืองกวี เมืองกวีการเมืองราชธานีอู่ข้าวอู่น้ำค่ะทุกคนเรามีของฝุ่งของฝากบังหมัดแสงอรุณทุกคนจ๋านี่ค่ะ มีกี่แบบอะของคุณป้าเนี่ย
ค่ะ
มีกี่แบบ
ก็เนี่ยก็มี
สองสี
ค่ะมี
งาด้วยเนาะมีแบบเป็นงาแล้วก็เป็นแบบ
งาด้วย แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งค่ะ ถ้าลูกค้าอยากลูกค้าอยากทานแบบไหนก็โทรมาสั่งทำให้
มีเบอร์ทุกคนนี่ค่ะเสิร์ชหาก็ได้บังหมัดแสงอรุณนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีวันหยุดค่ะ6สาขาต่างจังหวัดมีไปไหมหรือก็สั่งไปขายกันเองเนาะส่วนใหญ่เนาะแต่ถ้าในกรุงศรีอยุธยาก็จะมี6สาขาทุกคน
ไม่มีค่ะ
นี่ค่ะมาดูวิธีทำหน่อยสิ โอ้ลองดูวิธีทำหน่อยทุกคนนี่ ฮะ ทำกันอย่างนี้เลย นะฮะ ร้อนไหม
ก็มีบ้างร้อนค่ะ
พัดลม พัดลม แป้งสูตรพิเศษ นะครับ ต้องชั่งด้วยเนาะจะได้เท่าเทียมกันทุกถุง นี่ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะทุกคน
น้องชิมนะคะ ยังไม่เอาค่ะ กล้วยบวชชีจะลองชิมเอ้ย
นี่ค่ะมีแม่ค้ามาขายแม่ค้าค่ะทุกคนที่ถนนศรีสันเพชรทุกคนครับเลี้ยวซ้ายไปวัดสุ
มีกล้วยบวชชี ลองร้อนไหมคะจ้ะ
ดารามเหรอ วัดสุดาราม
จ้ะ
ชื่ออะไรนะเต็มๆว่าไงนะป้าวัด
วัดสุวรรณดาราม
สุวรรณดารามวรราชวรวิหารต้องเรียกให้ถูกนะเพราะว่าอย่างวัดพระสิงห์เขาลงท้ายว่าวรมหาวิหารแต่ที่นี่เป็นวัดอารามหลวงที่ลงท้ายว่าราชวรวิหารแต่ถ้าเป็นวัดโพวัดอรุณจะลงท้ายเต็มยศเลยก็คือราชวรมหาวิหารยาวกว่าใครแต่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเหมือนกันนะทุกคนแต่ลงท้ายนามสกุลไม่เหมือนกัน3แบบ3สไตล์อ่ะทุกคนนี่ค่ะอยู่ใกล้ๆกับ
ค่ะ วัดหลวง
โรตีสายไหมบังหมัดแสงอรุณเลยไม่กี่ร้อยเมตรเหรอฮะคุณลุงวัดคุณป้า
ค่ะ
ไม่กี่ร้อยเมตรใช่ไหมเดินไป
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปค่ะทุกคน
แต่เลี้ยวมานี่
จะต้องมาปักหลักตรงนี้3แยกหัวถนนตรงนี้ค่ะ
ผ่านวัดจีน
โรงพยาบาลกรุงศรีอยุธยาทุกคนจ้า
ผ่านวัด นะคะ
นี่จ้าทุกคนจ้านี่โรตีสายไหม
ทำเอง
งาเงอทองม้วนฮะสดเลย
กินไหมคะ
สาม
อ๋อทุกคนโรตีสายไหมบังหมัดแสงอรุณอยู่หน้าวัดใหญ่ก็มีนะวัดใหญ่ชัยมงคลใครไปวัดใหญ่เนี่ยจะต้องเจอและมีที่ไหนอะคุณป้าตรงนี้
แถวนั้นน่ะมีอยู่สามร้าน
สามสาขาแถวแถววัดใหญ่เนาะจ้าและนอกจากตรงนี้ใกล้ๆมีอีกไหมคุณป้าของป้า
ค่ะ ตรงหน้าโรง
ตรงนู้น
มันน่ะเห็นป้ายเขียวๆนู้นน่ะ
ข้างหน้าเนี่ยนะที่กล้องถ่ายอยู่เนี่ยนะฮะก็จะเจอ
หน้าศูนย์เวชนะคะ ค่ะ
หาป้ายบังหมัดได้เลยหรือถ้าเป็นร้านอื่นก็เราไม่ว่าเนาะอุดหนุนกันไปนะป้าเนาะแต่ของป้านี่คือแบบรับกันไม่หวาดไม่ไหวอยู่แล้วเพียงแต่เราบอกต่อว่าร้านของบังหมัดแสงอรุณอยู่ตรงไหนของแท้ตัวแม่ฮะนี่ฮะส่วนร้านอื่นเราก็ช่วยอุดหนุนกันไปแหละเพราะว่าเป็นเมืองโรตีสายไหมเมืองประวัติศาสตร์นะฮะนักท่องเที่ยวมาจะมีอยู่ร้านเดียวก็ไม่ได้นะป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีบ้างอะฮะได้คึกคักฮะนี่ฮะบอกต่อสิ่งดีๆบังหมัดแสงอรุณค่ะทุกคนเราเจอโดยบังเอิญจริงๆทุกคน รสมากโชคดีมากได้เจอร้านดีๆแบบนี้ต้องบอกต่อครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะปักหมุดมากัน
มา ปักหมุดหากันนะฮะ ทุกคนเราเปลี่ยนแผนฮะนี่แม่น้ำป่าสักเห็นไหมเราเปลี่ยนแผนนะตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านประตูแถวย่านประตูชัยทุกคน นะฮะประตูชัยอยุธยาฮะจะเปลี่ยนแผนว่าจะไปวัดใช่ไหมปรากฏว่าเดี๋ยวจะไม่ทันไลฟ์สดเราขอไลฟ์สดก่อนทุกคนจ๋าก็เลยต้องโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับตรงนี้ฮะเดินไปอีกนิดนึง ใช่ไหมฮะโรงพยาบาลอยุธยาก็จะเป็นที่ตั้งของโรตีสายไหมบังหมัดแสงอรุณค่ะทุกคนใกล้ๆกับร้านแกงใต้ครัวชาวเลเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้เราโพสต์ก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ทันไลฟ์สดทุกคนจะได้ให้โลกรู้ว่าเราอยู่แถวโรตีสายไหมบังหมัดฮะโอเคนะเจอกันคลิปหน้าครับ